นี่ให้ดูสีหัวเทียนเลย ซูมเห็นป่ะซูมเห็นป่ะ จังฮักจังฮัก สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับแล้วก็ 20W 50 รถเกียร์รถสายพานมี Synthetic 100 รถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับแล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆตัวแซ่ด้วยครับ สวัสดีนะศักดิ์สวัสดีนะโน่ด้วยครับนี่เจอแล้ว นี่ พี่ศักดิ์หาดใหญ่นะโน่เซอร์วิสเดี๋ยววันนี้นะศักดิ์เอารุ่นอะไรมาบ้างครับ
เอาเวฟตลอ
อ๋อโอ้โหเดือดเลยเดือดจัดเลยเนี่ยโอ้โหมีแต่หลักเดิม
59 59ทำดีกัน
อ๋อมี59ด้วย
ไม่อันนี้ตลอ6 5นะไม่ใช่หลักเดิม
อ๋อ6 5 ไอ้
สี่วาล์ว
อ๋อที่มัน
200 200 200
มัดรวมใช่ไหมนะ
ครับผม
อ๋อ น่าทำอยู่ยังไม่ได้ขึ้นเลยมันมัวไล่แต่600 สองวาล์วอยู่
อย่าทำเยอะเดี๋ยวฝั่งนี้ไม่มีที่ยืนอีก
เฮ้ยโล
บอกใครเนี่ยบอกผมเนี่ยผมส่งมาเลยอยู่
นี่จับฉลากเจอช่างพัดจับฉลากเจอช่างพัดอีกแล้วเนี่ยโอ้โหรอบที่แล้วเจอก๊อต โอ้โห
ฮะ ชื่อเนี่ย
นี่นะก็มีหลายคันเลยก็เดี๋ยวฝากบัส
เทพ ขายตั้งนานแล้วขายมาเลยอยู่
เก็บอินเสิร์ตด้วยว่ามีอะไรบ้าง ของพี่ศักดิ์
ไม่ใช่เองนะเทพ
อันนี้จะเป็น6 ชัก 5 ตลอไอ้2วาล์วมัด4วาล์ว200 เมตร แล้วก็59 59ก็วันนี้เรามาเจอบูธน้ามาโนดแล้วกับตลอหลักเดิม เดี๋ยวรอซ้อม คนขี่ไปไหนเนี่ย
ใจอยู่
อ๋อ
ขับรถมาแน่นอนเลย
โอ้คนขี่เพิ่งขับรถมาด้วย ทีนี้เราอยู่สุราษฎร์ธานีนะกม.18นะติดเครื่องวอร์มไว้ก่อนรอคนขี่พร้อมไปเราไปซ้อมกัน ก็ตอนนี้หลังจากเราซ้อมมาแล้วรู้สึกอาการรถมันจะยาวกว่าที่อยู่บ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราลองลดน้ำมันลงดู ลงไหมในจีแล้วในคิวตาลงไหม
แบงค์บอกว่าเอานี้เนี่ยช่างเดี๋ยวลองขี่ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
แบงค์วันนี้ดีแล้ว แบงค์ว่าถ้าไม่มีลมน้ำตูดน่าจะดีตอนนี้มันเหมือนว่ามันคับแต่เต็มพอดีเลยแบงค์บอก
มันน่าจะบางพอดีเลย
ใช่
บางไปหน่อย
แบงค์บอกพอดีเลย บอกเอานี้เนี่ยไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวเราขอที่ครับ
ไม่ต้องเอารถเข้ามาแล้วนะครับไม่ยอม
ก็ตอนนี้เขากำลังจะ qualify 53เดี๋ยวเราไปดู qualify ด้วยเดี๋ยวแยกไปคลิปหนึ่งนะ
ครับรุ่นอื่นซ้อมได้
เดี๋ยวผม save ให้นะเดี๋ยวผม save ให้
ตามที่ผมแจ้งครับ
เดี๋ยวน้าจะผ่าเครื่องโชว์นะ ยังไม่แข่งผ่าโชว์เลย
ถ่าย
มันแรงไปเดี๋ยวมันไม่สูสีคนอื่น
ถอดน็อตตูดขบูเรียบร้อยนะครับ วันนี้การแข่งขันเราจะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนซ้อมว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า
ไปตรวจด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเรียกแข่งแล้วถ้าไม่เอากล่องไปตรวจผมขออนุญาตข้ามเหมือนกันนะครับ ผมขออนุญาตข้ามเหมือนกันนะครับ
ก็เราขี่ไปแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าก็ขี่ว่ารถมันนุ่มนะเดี๋ยวน้าจะลองบิดแคมไปหน่อยนึงนะน้องๆ ก็ จะบิดแคมให้มีกำลังมากขึ้นไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องลองอีกทีนะครับในส่วนของรถนะมาโนด ก็ยังมีเวลาได้ซ้อมอีก หลายชั่วโมงนะครับ
ตรงนี้ไม่ดีก็ผ่าเครื่องเลย
น้าบอกถ้ารันนี้ไม่ดีก็ผ่าเครื่องแล้วก็เดินกลับบ้านเลย <laughs>
เอาว่าหน่อย
พอดีเลยอ่ะเห็นไหม หน่อยเดียวผมบอกว่าหน่อยเดียว นี่ให้ดูสีหัวเทียนเลย ซูมเห็นป่ะซูมเห็นป่ะ จังฮักจังฮัก นิดเดียวเลยนะเพราะแคมเรามันอยู่ตรง อ้วนมันแค่แบบผมเคาะดีกว่าผมเคาะดีกว่า ตึงไปตัวหนึ่งครับ คลายสองตัวแล้วตึงตัวนึง ตึงไปหรือเปล่าเดี๋ยวผม อะไรมันตึงไปหรือเปล่าผมจะได้จ่าแรงถูกแต่ก็มันจะปืดเลยนะครับ โอ้ยมันหลวมไปไหมเนี่ยถ้าคอปาดเลยไปไกลเลย เดี๋ยว หน่อย นิดเดียว
5988
ก็ เราก็ปิดคลิปวันซ้อมด้วย ตอนนี้ก็คือน้าสรุปก็คือจะผ่าเครื่องเปลี่ยนก็เวียง นะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูวันการแข่งพรุ่งนี้สำหรับงานซ้อมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เริ่มเจ็บคอแล้วเจ็บคอแล้วจังครับ ตัวซายไปนะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อ
ก168เว้ยก168เว้ย